สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะ เป็นจังไดค่ะสำบายดีบ่อ่า Tukta ก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงสิสำบายดีเนาะค่ะอ่าทางนี้ก็แบบว่าลมว่อยๆอากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะอ่าก็ใกล้ปีใหม่นำเนาะค่ะ Tukta คิดว่าอยู่ทางเมืองไทยหรือว่าอยู่ทางอื่นใกล้ปีใหม่แล้วก็คงสิมีอากาศหนาวคือกันกับอยู่อเมริกานี่แหละเนาะค่ะอาจังไดก็รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะอ่ามื้อนี้ Tukta กะบ่มีหยังหลายหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าก็อยากเอาประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่อ่าเมืองนอกนี่แหละค่ะ มาแชร์กับเพื่อนๆเนาะเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะว่ากันเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยเฮ็ดอีหยังจังไดแน่เนาะค่ะ <laughs> คลิปวิดีโอนี่อ่า Tukta กะอาจสิถ่ายเพื่อนๆเบิ่งตอนที่ Tukta อยู่บ้านกับลูกชายเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดอีหยังกับลูกชายแน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะเนาะเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านคนที่เพิ่นเอาบักพริกอ่าเอาบักพริกสุกมาให้นะคะอ่า บอกถึงเรื่องเพื่อนบ้านเนาะ Tukta ก็ได้เอามากันอิหยังก็หมากฟักแม้วเนาะค่ะเนาะให้เพื่อนเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะให้เขาเจ้าลองกินจักหน่วยหนึ่งเขาเจ้าบ่เคยกินค่ะเขาเจ้าเคยเห็นอยู่ อ่าแต่ว่าเขาเจ้าบ่เคยกินเนาะเขาเจ้าก็เลยว่าเดี๋ยวขอลองเบิ่งลูกเดียวก่อนเนาะค่ะเนาะเอานอกเรื่องแล้วนะคะเห็นเพื่อนบ้านมากก็เลยบอกเรื่องเพื่อนบ้านเนาะ ก็เข้าเรื่อง Tukta เลยเรากันเนาะค่ะ <laughs> ก็คืออ่า เอาประสบการณ์แม่บ้านการเลี้ยงลูกอยู่บ้านแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มาแชร์กับเพื่อนบ้านอีกเนาะค่ะเนาะ Hi <laughs> เพื่อนบ้านมีแต่คนนิสัยดีๆเด้อค่ะเขาเจ้าก็ปั่นรถจักรยานออกกำลังกายบางมื้อ Tukta กะแบบว่า ไปออกกำลังกายกับพ่อกันกับเขาเจ้าเนาะเนี่ยแหละค่ะออกมาเฮ็ดคลิปวิดีโอตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะอ่า ก็เลยอยาก เอานอกเรื่องอีกแล้วขอโทษนะคะ <laughs> Tukta ก็แฮงเว้าลงหน้าลงหลังหลงหลงลืมๆอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าอ่า Tukta ก็เลยเอามาแชร์ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยเฮ็ดหยังกับลูกเนาะค่ะเนาะอาจสิเป็นคลิปเป็นวิดีโอที่บ่ค่อยอ่า มีหยังล่ะเขาเอิ้นอาจสิบ่ค่อยมีอ่าสาระอีหยังมากมายเนาะค่ะแต่ว่า Tukta ก็อยากเอามาแชร์กับเพื่อนๆเนาะมื้อนี้นะคะอ่าลูกสาว Tukta ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะต่อไปนี้ก็สิเป็นภารกิจ Tukta กับลูกชายที่อยู่บ้านนำกันเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยว Tukta ก็สิเอามาให้ท่านผู้ชมให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะอ่าว่าเฮ็ดอีหยังจังใดแหน่ก็อาจสิมีคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็สิชีวิตของ Tukta อยู่อเมริกาส่วนมากก็สิเป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะก็อาจสิบ่ค่อยมีหยังตื่นเต้นอีหยังหลายเนาะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอชีวิตแม่บ้านในต่างแดนของ Tukta ได้เลยค่ะ ที่ก็คือเป็นแบบว่าวิถีชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะที่ Tukta เลี้ยงลูกอยู่บ้านตอนกลางวันก็จะพาลูกก็จะเลี้ยงลูกชายนะคะ
Mom, you take it
เพราะว่าลูกสาวไป
off.
โรงเรียนนะคะ
You take it brush
โอ้อันนี้ก็คือที่ว่า ได้ของบริจาคมานะคะ
Can you take your brush off?
โอเคลูก ลูกชายเขาอยากจะ paint color นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงไลชา say hi ก่อนลูก
No.
โอ้ no <laughs> ลูกข่อยก็ใส่ง่าย
Mom,
แท้
can you take a paintbrush off?
ว้าย
Can,
yes โอเค โอเค
can you take a paintbrush?
บ้าน Tukta ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ไม่มีพื้นที่แยกสำหรับให้ลูกเล่นนะคะ ก็จะเล่นอยู่ในห้อง dining room นะคะ ห้องเดียวจบเลยค่ะ
Can we draw, can we draw a giraffe?
Giraffe, yes. Oh, maybe this too small. We can do it. We can draw it on the paper.
No.
ที่จริงนี่คือกล่องสีที่ยังไม่เปิดนะคะ แต่ดูลูกชาย Tukta ก็เล่นเลอะเทอะไปแล้วนะคะ ก็ตามสบายเลยลูก เบิงลูก Tukta paint color หรือว่าอัน paint สีนั่นเองเนาะค่ะ เบิงจะเป็น art จะเป็นศิลป์ค่ะ แต่ว่าก็เป็นอ่าอีกวิธีหนึ่งที่ฝึกสมาธิเด็กน้อยเนาะค่ะ
Right here,
Yes.
the paint right there. Is this a red
Laisha, look hi.
Mm, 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 mm.
นี่นะคะ ลูกชายหลังจากที่คุณแม่ก็พาระบายสีตอนนี้ก็ไปตากอยู่นะคะ <laughs> ลูกชายก็จะทำแซนด์วิชกินนะคะ อาหารเที่ยงลูกชายเนาะเขาบอกว่าเขาอยากกินแซนด์วิชเนี่ย <laughs> เขาอยากจะหัดทำเองนะคะนะคะ บ้านก็จะรก บ้านก็จะรกเยอะเลยนะคะ ไม่หน่อยนึงแล้วค่ะ Here, I'll help you I'll help you. โอเค <laughs> โอเค ลูกพอแล้ว อันนี้ก็คือ mayonnaise นะคะ mayonnaise ลูก
Is this butter?
Not spicy. It's better, yes.
Is it, is this tasty?
Yes.
What's this?
It's mayonnaise.
Is, is this minute?
Yes.
Mm, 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 mm.
เมยองเนส คนไทยจะเรียกว่าเมยองเนสนะคะ Here. โอเคลูก โอ้ยอย่าเลียสิลูก <laughs> ลูกข่อยอยากกินหลายเพิ่นนะเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดเองนำเพิ่นเอาแฮมใส่ลูก โอ้ยเพิ่นลูกไส้ข่อยสามขวบเดี๋ยวเฮ็ดเอง เอาเดี๋ยวแม่ช่วยลูก อันนี้นะคะก็คือ Tukta ก็เอามาอ่าถ่ายทอดหรือว่ามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็คือวิถีชีวิตแม่บ้านนะคะ แม่บ้านในต่างแดนเนาะซึ่งเลี้ยงลูกก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนมาช่วยเลี้ยงนะคะ ก็เลี้ยงเองลูกสองคนนะคะอ้า อันนี้มันใหญ่ไปลูก เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวช่วยลูกทำแฮมด้วยนะ
My hand is gold.
Gold color, yes, look like gold color because in the sun, the sun shine on it. โอเค อันนี้ก็ใส่แฮมแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ่อ Tukta ก็จะใส่ผัก แล้วใส่ชีส ที่จริงต้องใส่ผักลงไปก่อน ต้องใส่ผักนะคะ จะใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะ <laughs> คุณแม่ก็ลูกข่อยกับแบบ ดูดูสิลูก โอเค อันนี้ชีสนะคะ โอ้ มีสองแผ่น มันสองแผ่นซ้อนกันอยู่เนาะ โอเคค่ะ ก็แบบว่าทำไม่สวยเลยนะคะ แต่ว่าก็โอเค อย่ามือบังสิลูก เนี่ยค่ะ แล้วก็ผัก ผัก on top สลัด on top นะคะ lettuce on top เนาะ ก็คือเขาไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ เขาไม่อยากกินมะเขือเทศเนาะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าแซนด์วิชแฮม turkey เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ You want me to cut it half for you?
Yes.
โอเค เดี๋ยว Tukta จะ cut half ให้เขานะคะ ตัดเองนะคะ <laughs> อันนั้นไม่ได้ลูก เด็กเด็กไม่มีแรงจะตัดนะคะ
Help me.
เดี๋ยว Tukta จะช่วยลูก คือเขาอยากจะทำกินเองนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค push put it down. โอเค เดี๋ยวแม่เอามีด โอเค put it down. อือฮึ yes oh awesome, almost. เดี๋ยวแม่ช่วยลูก โอเควันนะเฮ็ดคือปะผู้บ่าวหน่อยอยากเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะค่ะเนาะ โอเคลูกเดี๋ยวแม่ช่วย มา
Enjoy.
<laughs> เขาบอก enjoy โอเค โอเคนั้น
Duck.
นี่นะคะ Tukta ก็
Ducky. Ducky.
อือฮึ อย่ามือบังสิลูก
Ducky.
อย่าเอามือบัง
Enjoy.
<laughs> แค่พูดอะไรนะ พูดใหม่สิลูก Can you tell everybody that
Enjoy.
<laughs>
Enjoy.
<laughs>
Enjoy.
Enjoy your sandwich.
Enjoy. Enjoy. Enjoy.
โอ้ย
Ah.
เอากินลูกกินกิน แซนด์วิชลูกชายอาหารเที่ยงนะคะ <laughs> ทำเองกินเองใช่ไหมลูก เอาเล่นละเล่นละ Just eat, don't play with that. What did he say?
Do your ice.
It's not ice cream. What? Enjoy your sandwich?
No,
<laughs>
do your ice cream.
Not ice cream. ลูกชายก็จะเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ขี้เล่นนะคะ
Ice
แซนด์วิชเขาก็บอกว่า
cream.
pretend เป็นไอศครีมนะคะ
<laughs>
ตอนนี้ลูกสาวก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ลูกสาวเลิกโรงเรียนประมาณสี่โมงเย็นนะคะ หลังจากลูกสาวเลิกโรงเรียนบางวันก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยอย่างเช่นวันนี้นะคะ ลูกสาว Tukta กับเพื่อนเขาก็เล่นที่บ้าน Tukta เหนื่อยแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนเขาบอกว่าเขาอยากจะไปหาเพื่อนอีกบ้านหลังนึงซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับ Tukta นี่เองค่ะ เดี๋ยวยังไง Tukta ก็จะพาเด็กๆเดินไปหาเพื่อนเขาที่อยู่ในหมู่บ้าน Tukta อยู่ใกล้ๆเองค่ะ คนหน่อยนี่ก็รู้สึกว่าไอ You okay? ไอย่างสิบ่ไหวแล้ว แต่ว่าอยากมานำเขา ไฮ <laughs> บ่อยากเข้ากล้องเพิ่นบ่สำบายท่านผู้ชม
Ow.
Careful you guys.
I can climb up this. Yeah, I just climbed up it. Wait, wait.
You want to try, Christiana?
I'm gonna try the monkey bars.
Try it.
Someone else is doing them. I can. Okay.
Christiana, try it.
I wanna, I know how to jump off this way.
Christiana.
Oh my back. You guys can't do it.
Mm-hmm.
This is really, really fun.
Why you climb up there, Christiana?
You know how to jump. She's watching. She's watching. No, I'm not. I'm on my eyes closed.
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะเห็นการใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านในต่างแดนของ Tukta แล้วอ่ารู้สึกยังไงก็ช่วยเขียนคอมเมนต์มาบอก Tukta ด้วยนะคะ เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวค่ะ ไม่มีใครเลี้ยงช่วยนะคะ ยังไง Tukta ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ